สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Kru Pai อีกแล้วนะคะ วันนี้ Kru Pai จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง สระไทยใช้ประสมคำ สระในภาษาไทยของเรานะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือสระเดี่ยว สระเดี่ยวก็คือสระที่เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเดียว จะไม่มีเสียงสระอื่นมาประสมนะคะ จะมีทั้งหมด 18 ตัว ได้แก่ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับ Kru Pai เลยนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ เอ เออ โอ โอ อ และ อ ไหนลองทวนอีกรอบนะคะ สระเดี่ยวมี 18 ตัว ได้แก่สระ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ เอ เออ โอ โอ อ อ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูสระที่ 2 กัน สระที่ 2 เราจะเรียกว่าสระประสม สระประสมก็คือสระที่มีเสียงสระเดี่ยวที่เราอ่านไปเมื่อตะกี้ 2 ตัวประสมกัน จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัว ได้แก่ สระแรกเรามาดูกันเลยนะคะ คือสระเอีย สระเอียเกิดจากสระเดี่ยว 2 ตัวประสมกัน เรามาดูว่าเป็นสระอะไรบ้าง สระเอียมาจากสระอิประสมกับสระอะ เด็กๆงงไหมคะว่าแล้วจะเป็นเอียได้ยังไง เด็กๆลองพูดคำว่าอิกับอะ เร็วๆนะคะ ลองดูนะจะเป็นเอียไหม 1 2 3 เอีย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 เห็นไหมคะ เอียเอียเอียเป็นเอีย ต่อไปเดี๋ยวมาลองกันใหม่นะ สระเอีย สระเอียเกิดจากสระ อีประสมกับสระอา เด็กๆลองพูด e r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  นะคะ 1 2 3 เอีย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 เห็นไหมคะ เป็นสระ เอีย ต่อไปสระ เอือ มาดูนะว่าเป็นสระอะไรผสมกัน สระเอือก็คือ อึกับอะ เรามาอึกับอะเร็วๆนะคะ อืออะเอือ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 เห็นไหมคะ เป็นสระเอือ มีใครน้ำลายกระเด็นเหมือน Kru Pai แล้วเนี่ย อ่ะ ต่อไป สระเอือ ลองสระเอือนะคะ สระเอือเกิดจากสระ อือกับสระ อา ลองพูดอือกับอาพร้อมกันนะคะ 1 2 3เอือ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 เห็นไหมคะ เป็นสระเอือ ต่อไป สระ อัว มาดูนะคะว่าเป็นสระอะไรผสมกัน สระอุกับสระ อา เราพูดอุกับอะพร้อมกันไวๆเลยนะ 1 2 3อัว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 เห็นไหมคะอุอะเป็นสระอัวอุอะเป็น อัว และสระสุดท้ายก็คือสระ อัว สระอัวเกิดจากสระอูกับสระอาประสมกัน มาลองกันอีก 1 2 3อัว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 เห็นไหมคะอูกับอาเป็นสระ อัว เพราะฉะนั้นสระประสมจะมีอยู่ด้วยกัน6ตัว มีสระอะไรบ้าง พร้อมๆกันนะ สระเอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว เดี๋ยวรอบนี้ Kru Pai ให้เด็กๆลองหลับตานะคะ จำได้หรือเปล่า อ่ะ อีกหนึ่งรอบ สระประสมมี6ตัวคือ เอีย เอีย เอือ เอือ และ อัว อัว เก่งมากเลยนะคะ ใครพูดตามครูขอให้ได้ภาษาไทยเกรด 4อ่ะ ต่อไปสระ ที่3ก็คือสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัว เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคือ สระอำ สระอำจะออกเสียงเหมือนมีอะไรสะกดหน้า เด็กๆลองพูดคำว่าอำสิคะ อำ เหมือนมีอะไรสะกดเอ่ย เหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นเราบอกว่ากำ กำมืออย่างเงี้ย กำ เห็นไหม มันเหมือนมีกออะมอกำใช่ไหมคะ ต่อไป สระไอ ทั้งสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะ สระไอ ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด และสระสุดท้ายคือ สระ เอา เด็กๆลองทายดูสิคะว่าสระเอาจะออกเสียงเหมือนมีอะไรสะกด ใครรู้เราบ้าง ไหนลองตอบในใจนะ เดี๋ยว Kru Pai จะเฉลย สระเอา พูดคำว่าเอา เกา เขา อย่างเงี้ย อ่ะ สระอะไรเอ่ย ออกเสียงเหมือนมี วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวคือ อัม ไอ ไอ และ เอา ต่อมามายกตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเดี่ยว เดี๋ยว Kru Pai จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เช่น คำนี้คือคำว่า ปลานะคะ สระอาเป็นสระ เดี่ยว ต่อไปคำว่า แกะ สระแอะเป็นสระ เดี่ยว ต่อไปคำว่า เงาะ สระอเป็นสระ เดี่ยวนะคะ ต่อไป คำที่ประสมด้วยสระประสม ถ้าเราจำสระประสม 6 ตัว และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายอีก 4 ตัวได้ เด็กๆจะง่ายมากเลยค่ะ เพราะคำสระที่เหลือจะเป็นสระเดี่ยวหมดเลย อ่ะ เรามาทวนสระประสมกัน จำได้ไหม สระประสมมี 6 ตัวคือ เอีย เอีย เอือ เอือ และอัว อัว นะคะ มีอยู่ 6 ตัวนะ อ่ะ มาดูกันมีคำว่าอะไรบ้าง คำนี้คือไม่ใช่ผู้หญิงนะ ดูที่ผมของเขา ผมเขาคือผมเปีย เด็กคนนี้กำลังพาย เรือ เห็นไหมคะ สระเอีย สระเอือ และ น้องตัวนี้คืออะไร น้องวัวนะคะ เปีย เรือ วัว เป็นคำที่ประสมด้วยสระ ประสม ต่อไปนะคะ คำที่ประสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เมื่อกี้ครูก็เพิ่งบอกไป สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายมีอยู่ 4 ตัวคือ อัม ไอ ไอ และ เอา นะคะ มีคำว่า ใบให้ว่าเป็นสระอัมคือ รำ ใจ และ อะไรเอ่ย เขานะคะ ต่อมา เรามารู้จักรูปสระและเสียงสระกันนะคะ รูปสระกับเสียงสระจะต่างกัน เรามาดูว่าต่างกันยังไงบ้าง รูปสระและเสียงสระ รูปสระแรก รูปก็คือสิ่งที่เรามองเห็น เวลาที่เราเขียนคำเราจะมองเห็นรูปสระนี้ เขาเรียกว่าสระอะไรคะ สระอา รูปที่เราเห็นคือรูปอะ เวลาออกเสียงเราออกเสียงว่าอะ เห็นไหมคะ รูปคือสิ่งที่เรามองเห็น เสียงก็คือเสียงที่เราพูดออกมา เราเปล่งออกมาก็คือเสียงอะ ต่อไปรูปอา เวลาออกเสียงเราออกเสียงเป็น อะไรเอ่ย อา อ อา อา เห็นไหมคะ ออกเสียงอา ต่อไปรูป อิ ออกเสียง อิ รูป อี ออกเสียง อี ใช่แล้ว ต่อไป รูป อึ ออกเสียง อึ รูป อือ ออกเสียง อือ รูป อุ ออกเสียง อุ รูป อู ออกเสียง อู ต่อไปนะคะ รูป เอ ออกเสียง เอ รูป เอ ออกเสียง เอ รูป แอ ออกเสียง แอ รูป แอ ออกเสียง แอ เด็กๆพอจะรู้หรือยังคะ ความแตกต่างของรูปสระและเสียงสระ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะ รูปอ ออกเสียง อ รูปอ ออกเสียง อ นะคะ เด็กๆต้องรู้จักสังเกตรูปสระและก็เสียงสระนะคะ รูปคือสิ่งที่เรามองเห็น ส่วนเสียงก็คือสิ่งที่เราออกเสียงนะคะ ต่อไปเดี๋ยว Kru Pai จะมาสอนเด็กๆให้ทำแบบฝึกหัด เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 5 นะคะ และทำไปพร้อมๆกับ Kru Pai เลย ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านคำแล้วระบายสี หน้าคำที่มีสระตามที่กำหนด เตรียมสีไว้เลยนะ ข้อแรก ให้หาคำที่มีสระเดียว Kru Pai บอกแล้วว่าถ้าเราจำสระผสมได้ 6 ตัวคือ เอียเอีย เอือเอือ อัวอัว และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย 4 ตัวได้คือ อัม ไอ ไอ เอา ถ้าเราจำทั้งสองสระนี้ได้ที่เหลือนะคะ จะเป็นสระเดี่ยวทันที เรามาดูข้อแรกเลย หัวเสีย หัวแถว หัวไว นักเรียนไม่ต้องดูคำว่าหัวแล้ว เพราะเป็นคำว่าหัวเหมือนกัน เรามาดูที่พยางค์ที่สองคือ เสีย แถว และไว ข้อไหนคือสระเดี่ยวคะ ต้องเป็นหัวอะไรเอ่ย หัวแถวนะคะ เพราะแถวเป็นสระแอ คำว่าเสียเป็นสระผสมจำได้ไหม เสียคือสระเอีย เป็นสระผสมนะคะ คำว่าไวสระไอไม้มลายเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เพราะฉะนั้นข้อนี้สระเดี่ยวต้องตอบคำว่า หัวแถวนะคะ ต่อไปคำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย จำได้ไหมอัมไอไอเอาข้อไหนคะ ข้อ มะไฟ ต่อไป คำที่มีสระผสม ไหนลองท่องสระผสมให้ครูฟังสิ6ตัว เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว เจอมั้งไหม เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว จำเจอมั้งไหมคะ ก็คือคำว่า น้ำเกลือ ต่อไป ข้อนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะ คำที่ใช้รูปสระอื่น เมื่อมีตัวสะกด คำไหนหน้าพอมีตัวสะกดจะเปลี่ยนร่างไปเป็นสระอื่น คำว่าอะไรเอ่ย อุ้งมือ สระอุ พอมีตัวสะกด ก็ยังเป็นสระอุเหมือนเดิม คำว่ามือ มออือมือ ก็ยังเหมือนเดิม ต่อไป ข่าวลือ คำว่าข่าว มีตัวสะกดคือวอแหวนนะคะ เป็นมาตราเกิล ขออาวอข่าวไม่เอก ข่าว สระอาแปลงร่างไปเป็นสระอื่นไหม ก็ไม่แปลง ลออือลือ ก็เหมือนเดิม ต่อไป คำว่าเครื่องดื่ม ข้อนี้ตอบเครื่องดื่มนะคะ ทำไมเครื่องดื่มถึงใช้รูปสระอื่นเมื่อมีตัวสะกด คำว่าดื่ม ดออือดือ เด็กๆเราสังเกตนะคะ ดออือดือ พอมีตัวสะกดมอมาเข้ามา ตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัวออ่างหายไปนะคะ จะเหลือแค่รูปสระอือที่อยู่ด้านบนออ่างหายไปเลย ต่อไป คำที่ใช้รูปสระเดิม แม้มีตัวสะกด ใช้ถึงจะมีตัวสะกด ฉันก็ยังจะใช้รูปสระเดิม คำว่าอะไรเอ่ย เรือพ่วง เรือดับเพลิง และก็เรือยาว คำว่าอะไรดีนะ ใช้รูปสระเดิม ข้อนี้ตอบคำว่าอะไรคะ เรือยาว เห็นไหมคะ ยาว ยออาวอยาว สระอาแม้มีตัวสะกด ก็ยังใช้รูปสระอาเหมือนเดิม ส่วนคำว่า พ่วง พออัวพัว พัวงอพวง ไม้เอก พ่วง ตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัวอะไรคะ ตัวไม้หันอากาศข้างบนใช่ไหมคะ ตรงคำว่าอัวหายไป จะเหลือแค่วอแหวนไว้ จะลดรูปไปนะคะ ส่วนคำว่า ดับเพลิง พอลอ เอองอ เพลิง สระเออ ก็แปลงร่างไปเป็นรูปสระอิที่อยู่บนลอลิง เห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนรูปไปมีแค่สระอาเท่านั้น แม้มีตัวสะกด ก็ยังใช้รูปสระเดิม ต่อไป ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพ และบอกรูปสระที่ปรากฏ ภาพแรก เด็กๆลองดูในหนังสือแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ภาพแรกคือคำว่าอะไรคะ ดอกบัว นักเรียนก็เขียนคำว่าดอกบัวลงไปนะคะ จากนั้นเขียนรูปสระ รูปสระคือรูปของสระที่เรามองเห็น อย่างคำว่าดอกเราเห็นสระอะไรคะ สระอ คำว่าบัวเราเห็นคำว่า เห็นอะไรเอ่ย สระอกับสระอัว ต่อไป มะลิ รูปสระที่เราเห็นคือสระอะและสระอิ ต่อไป อะไรเนี่ย กุหลาบ รูปสระที่เรามองเห็นคือสระอุกับสระอานะคะ ต่อไป ภาพนี้คือ โรงเรียน รูปสระที่เรามองเห็นคือรูปอะไร ข้อนี้ครูให้เด็กๆเติมเองนะคะ และอีกหนึ่งคำคือคำว่า ทะเล เรามองเห็นรูปสระอะไร ให้เขียนตามตัวอย่างที่ Kru Pai เฉลยให้ดูด้านบนเลยนะคะ หน้านี้ให้ทำเอง2ข้อ ต่อไป ให้นักเรียนเขียนเสียงสระที่ประสมอยู่ในคำที่กำหนด ตัวอย่างคำว่าฉุกเฉิน ฉออุกอฉุก ก็คือสระอุ คำว่าเฉิน ฉอเอนอ เฉิน ก็คือสระเออ ออุอุ อเออเออ เวลาที่เขียนเสียงเราจะต้องเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่ามดงาน เรามาดูที่คำว่ามดก่อน มด เวลาที่เราสะกดคำว่ามดคือ มโอดอ มด เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนคำว่า โอลงไปนะคะ ต่อไป งาน งอ อานอ งาน เพราะฉะนั้น งานก็คือสระ สระ สระอานะคะ ต่อไปเซ็ง แซ่ เริ่มที่คำว่าเซ็งก่อน ซอ เอ งอ เซ็ง สระเอะนะคะ แซ่ ซอ แอ แซไม้เอก แซ่ เป็นสระแอนะคะ ต่อไป สระ สระอะไรเอ่ย คำว่าโด่งดัง ดอ โอ งอ โด่ง ไม้เอก โด่งนะคะ เป็นสระโอ ดัง ดอ อะ งอ ดัง ต่อไป ฟู ฟ่อง ข้อนี้ Kru Pai ให้เติมเอง และสวนครัว ก็ให้เติมเอง ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนดูสิ่งที่อยู่ในภาพ และนำคำที่เราได้จากภาพนะคะ ไปเติมให้ถูกต้องตามประเภทของสระนะคะ เรามาดูกันว่าในภาพนี้มีอะไรอยู่บ้าง เป็ด โอ่ง นก เขาหรือว่าภูเขานะคะ ถนน สุนัข ควาย ต้นไม้ กระท่อม ระเบียง จำกันได้ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยที่คำแรกคำว่า เป็ด เป็นสระเดียว โอ่งก็เป็นสระเดี่ยว นกเป็นสระเดียว ถนนเป็นสระเดียว สุนัข ควาย กระท่อม เป็ด โอ่ง นก ถนน สุนัข ควาย กระท่อม ล้วนเป็นสระเดี่ยวนะคะ ต่อมาคำว่าเขา สระอาวเป็นคำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ คำว่าระเบียง ครูขีดเส้นใต้คำว่าเบียง เบียงเป็นสระเอีย เป็นคำที่มีสระประสม ยังขาดคำว่าอะไรไปอีกหนึ่งคำนะ คำว่าต้นไม้ คำว่าไม้ เป็นคำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ เด็กๆเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 ให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระที่กำหนดสระละ 3 คำ อาจมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ได้ แล้วฝึกอ่านคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยยกตัวอย่างนะ คำที่ประสมด้วยสระอา เช่นคำว่า ค้าขาย มาหา และข้อนี้ให้เด็กๆเติมเองนะคะ 1 คำ ต่อไปสระอ จ้องมอง กอบัว เด็กๆใช้สระที่กำหนดแค่1พยางค์ก็ได้นะคะ แล้วขีดเส้นใต้ให้ครูด้วย อย่างเช่น Kru Pai ใช้คำว่า กอบัว คำที่มีสระอคือคำว่ากอ ก็ขีดเส้นใต้คำว่ากอนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเติมเอง สระต่อไปนะคะ สระอัว คำว่าวัว คำว่ากลัว หรือเราจะใช้แค่พยางค์เดียวก็ได้นะคะ ให้เติมเองนะ และสระอำ เช่น คำว่ารำ คำว่าดำ และก็ให้เติมเอง เติมให้ถูกต้องระบายสีให้สวยงามนะคะ และแบบฝึกหัดสุดท้ายก็คือ ให้นักเรียนเลือกคำที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบมา 5 คำ นำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด คำละ 2 ครั้งนะคะ Kru Pai ยกตัวอย่างให้ดูเช่น Kru Pai เลือกคำว่า เป็ด Kru Pai ก็เขียนเป็ดกับเป็ด คำว่าเงาะก็เขียนเงาะ 2 ครั้งนะคะ เด็กๆเลือกมา 5 คำนะคะ เขียนให้สวยงาม คุณครูรอตรวจแบบฝึกหัดอยู่นะคะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ